เขียวหวานไก่ป่ากะทิน้ำพริกจ้า
หมดแผงแล้วมั้งพ่อลูกคู่นี้เนี่ย เอาถุง แล้วสับปะรดใส่อะไร ใส่ซาวน้ำค่ะ
อ๋อ กินเลยนะพี่ เออเตี๋ยวไอไออันเนี้ยกินกินซาวน้ำไม่ได้
จานแกงป่านะครับ
นั่งไหนคะ ที่มีเด็กเหรอ
ครับ อย่างนี้จานเท่าไหร่
จานหนึ่งห้าสี่สิบค่ะ แล้วก็ไข่สิบบาท
มีเป็นไอ้เส้นสดไหม
ไม่มีจ้ะ
เปิดกี่โมงครับเนี่ย
เก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่งมีวันหยุดไหม
วันอังคารค่ะ
หยุดทุกวันอังคารนะครับ ใครที่มา กราบหลวงพ่ออี มาชิมกันได้ ร้านนี้ขายมาตั้งแต่รุ่นแม่แล้วเนาะ
ย่าค่ะ
โอ้รุ่นย่าเลย
ใช่ค่ะ
งั้นเราก็รุ่นที่สามแล้วดิ
สี่ค่ะขายตั้งแต่ทวดค่ะ
โอ้สี่แล้วเหรอ ครับ เก่าแก่ของแท้นะครับ ตั้งแต่ต้นมะขามยังต้นเล็ก ๆ อยู่ใช่ไหม
ไม่รู้หนูเกิดไม่ทันพี่
อ๋อ
น่าจะใช่
นี่นะครับ ต้นมะขาม นี่คือน้ำพริกนะครับ น้ำยาป่านะครับ
เที่ยวกับ
แกงเขียวหวานนี่น้ำยากะทินะครับ แกงเขียวหวานนะครับ ถ้าแกงเขียวหวานอย่างเดียวในสี่สิบถ้าพร้อมไข่เนี่ยห้าสิบบาท น้ำยาป่าก็เหมือนกันนะครับสี่สิบบาท ไข่ด้วยห้าสิบบาท อือหือ รสชาติก็เข้มข้น ลองแกงเขียวหวานนะ อืม แกงเขียวหวานก็เข้มข้น ใครสายแกงเขียวหวานไม่ผิดหวังครับ อืม ขายมาสี่รุ่นแล้วนะครับ